ญพระเจ้า พระเจ้า มีความสุข เอเมน พระเจ้าพอพระทัยเหมือนอย่างเวลาเราได้รับพระพรเรามีความรู้สึกยังไงครับเรามีความสุข เรามีความพอใจเป็นอย่างยิ่งเมื่อเราป่วยหมอรักษาไม่หายเมื่อพระเจ้ารักษาและเราไปทำอะไรที่เราไม่สามารถทำมาได้นานแล้วเรารู้สึกเป็นอย่างไรเรามีความสุขเราได้รับพระพรเอเมน เอเมนไหมครับ เมื่อเราสรรเสริญพระเจ้านั่นคือความรู้สึกเดียวกันที่พระเจ้ามี พระเจ้าพอพระทัยเป็นอย่างยิ่ง รู้ไหมครับเวลาผมอยู่ที่บ้าน แล้วลูกของผมเนี่ยเดินเข้ามา แล้วบอกว่าพ่อ ผมรักพ่อ แล้วเขาพูดทุกวันนะเขาไม่ได้พูดแค่ว่าผมรักพ่อเขาพูดว่าอะไรรู้ไหม I love you with all of my heart ผมรักพ่อสุดหัวใจของผมเลย ผมไม่ได้จ้างเขาให้ทำแต่เขาทำของเขาเอง ผมได้รับพระพรจริงๆเอเมน นั่นแหละเขาสรรเสริญผมเขาเป็นพระพรให้ผม เขามอบพรให้กับผมเราทำแบบเดียวให้กับพระเจ้าได้เมื่อไม่มีใครจ้างเราทั้งสิ้นแต่เรามาด้วยหัวใจอันบริสุทธิ์แล้วบอก พ่อลูกรักพ่อ สุดหัวใจเลย รู้ไหมพระเจ้าได้ยินเนี่ยพระองค์รู้สึกอย่างไร เอเมน ดังนั้นนี่คือสิ่งที่ดาวิดทำ ท่านไม่ได้ทำตอนที่พระเจ้าช่วยกู้ออกมาแล้วท่านทำในขณะที่กำลัง มีปัญหาอย่างหนัก ท่านสรรเสริญพระเจ้าพี่น้องครับถ้าคุณกำลังมีปัญหาอยู่และคุณบ่นต่อว่าพระเจ้า ไม่เพียงแต่คุณจะทำให้พระองค์ไม่พอพระทัยแต่คุณจะ ทำให้พระองค์พิโรธด้วย เอเมน พระเจ้าคือพ่อนะครับพระองค์ไม่ใช่เป็นต้นไม้ลำธารไม่มีความรู้สึก พระองค์เป็นบุคคล และพระองค์มีความรู้สึก เอาละในสดุดีบทที่134ข้อที่2เราจะไปดูว่าเราสรรเสริญพระเจ้า อย่างไรได้บ้างหรือเราถวายพระพรแด่พระเจ้าได้อย่างไรบ้างเราทำให้พระเจ้าพอพระทัยได้อย่างไรบ้างเอเมน สดุดีบทที่134ข้อที่2บอกจงยกมือของท่านขึ้นตรงต่อสถานนมัสการและถวายสาธุการแด่พระเจ้าคำว่าถวายสาธุการในข้อนี้คือการถวายสรรเสริญถวายพระพรนั่นเอง พระคัมภีร์บอกให้เราเริ่มต้นจากการยกมือขึ้น คุณสามารถยกมือขึ้นได้ไหม ฮะ คุณอยากรู้ไหมว่าชาติใดที่แสดงความรักได้โจ่งแจ้งมากที่สุด อินเดีย เพราะเวลาเขารักใครขึ้นมามือเขาไม่อยู่กับที่ มือเขาจะต้องขยับอยู่ตลอดเขาจะแสดงความรู้สึกออกมาที่มือของเขาเอเมน เขายังต้องวิ่งตามกันไปขึ้นไปบนภูเขาลงมาจากเขา มือเขาแสดงอยู่ตลอดเวลา เราสามารถแสดงความรักโดยการยกมือขึ้นมาได้ และนี่คือสิ่งที่ดาวิดกระทำด้วยข้าพเจ้าจะยกมือขึ้นในสถานบริสุทธิ์ของพระองค์ เอเมน และถวายสาธุการหรือสรรเสริญพระองค์ บางคนบอกแต่นั่นสำหรับคนในพันธสัญญาเดิม ในพันธสัญญาใหม่เราต้องเรียบร้อยมิดชิด <laughs> เก็บอาการไว้ทั้งหมด ถามว่าผู้เชื่อในพันธสัญญาใหม่ยกมือขึ้นสรรเสริญพระเจ้าได้ไหม ถ้าสิ่งที่มันถูกต้องในพันธสัญญาเดิมมันจะผิดในพันธสัญญาใหม่เป็นไปได้หรือเปล่า ใน1ทิโมธีนะครับบทที่2ข้อที่8เปาโลได้บอกไว้ว่าเหตุฉะนั้นข้าพเจ้าปรารถนาให้ผู้ชายทั้งหลายรวมถึงผู้หญิงด้วยนะ อธิษฐานในทุกแห่ง ด้วยใจบริสุทธิ์ปราศจากโทโสและการเถียงกัน แทนที่คุณจะไปโมโหและไปถกเถียงกับคนอื่นเอาเวลามาสรรเสริญพระเจ้าดีกว่าพระคัมภีร์บอกเอาไว้นะครับด้วยใจบริสุทธิ์ ภาษากรีกด้วยใจบริสุทธิ์คือยกมืออันบริสุทธิ์ขึ้น ไม่มีในพระคัมภีร์คุณนะครับจดไว้ก็ได้นะครับด้วยใจบริสุทธิ์คือยกมือบริสุทธิ์ขึ้น เอเมน แล้วพระคัมภีร์พูดถึงว่าให้ผู้ชายทุกแห่ง อธิษฐาน อธิษฐานในทุกที่ทุกแห่ง รู้ไหมครับว่าการสรรเสริญพระเจ้าคือ ส่วนหนึ่งของการอธิษฐาน การอธิษฐานคือการพูดกับพระเจ้าดังนั้นการสรรเสริญเป็นการพูดกับพระเจ้าเป็นส่วนหนึ่งของการอธิษฐานดังนั้นเมื่อคุณจะอธิษฐานหรือสรรเสริญพระเจ้าพระคัมภีร์บอกว่าให้เรายกมืออันบริสุทธิ์ขึ้น เอเมน เอาละเราเริ่มต้นโดยการยกมือนะครับแล้วเราไม่ได้สรรเสริญเงียบๆเราใช้ปากของเราสรรเสริญพระเจ้าด้วย นะ ในสดุดีบทที่34ข้อที่1ข้าพเจ้าจะสรรเสริญพระเจ้าตลอดไป คำสรรเสริญพระองค์อยู่ที่ปากข้าพเจ้าเรื่อยไป เราจะสรรเสริญพระเจ้านานแค่ไหน ตลอดไปตลอดนิรันดร์คำสรรเสริญของพระเจ้าอยู่ที่ไหนที่หัวใจเท่านั้นหรือเปล่า อยู่ที่ปากของข้าพเจ้าเรื่อยไปเฉพาะแค่เช้าวันอาทิตย์พอไหมที่เรามานมัสการพระเจ้า น่าเสียดายคริสเตียนจำนวนมากมายสรรเสริญพระเจ้าเพียงแค่เช้าวันอาทิตย์แล้ววันจันทร์ถึงวันเสาร์ไม่เคยสรรเสริญพระเจ้าเลย ไม่เคยพูดอะไรที่ทำให้พระเจ้าพอพระทัยเลย แต่วันนี้เรื่องนี้จะเปลี่ยนแล้วเอเมน จากนี้ไปเราจะสรรเสริญพระเจ้าอยู่ตลอดเราไม่ได้สรรเสริญพระเจ้าเวลาปัญหาเกิดขึ้นแต่เราสรรเสริญพระเจ้าที่พระองค์เป็นทางออกให้กับทุกปัญหาที่เข้ามา เอเมน แล้วเราสรรเสริญจากที่ไหนอีก ขอบคุณที่แย่งกันถามนะครับสดุดีบทที่103ข้อที่1บอกว่าจิตใจของข้าเอ๋ยจงถวายสาธุการแด่พระเจ้า และทั้งสิ้นที่อยู่ภายในข้าจงถวายสาธุการแด่พระนามบริสุทธิ์ของพระองค์ คำว่าถวายสาธุการก็คือการถวายพระพรนั่นเองหรือเป็นการสรรเสริญพระเจ้า พระคัมภีร์บอกว่าจิตใจของข้าเอ๋ยและทั้งสิ้นที่อยู่ ภายในข้า อย่าสรรเสริญเพียงแค่ภายนอกอย่าสรรเสริญเพียงแค่มือหรือปาก แต่ให้สรรเสริญจาก หัวใจ จากส่วนที่ลึกที่สุดอยู่ภายในให้ทั้งสิ้นที่อยู่ข้างในคุณสรรเสริญพระองค์เอเมน เวลาร้องเพลงนมัสการแล้วก็คุณมายืนอ่าน สรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้าถามว่านี่เขาเรียกว่าเป็นการสรรเสริญไหม สรรเสริญพระเจ้ากี่โมงแล้วเนี่ยเลยเวลาละ ฮะ นี่คือการสรรเสริญหรือเปล่า การสรรเสริญพระเจ้าจะต้องมาจากหัวใจคุณจะต้องไม่สนใจอะไรภายนอกเลยเอเมน เอาละเราจะไปดูนะครับ การสรรเสริญพระเจ้าช่วยเราพ้นจากปัญหาได้อย่างไร ท่ามกลางศัตรูใหญ่ผมอยากจะพาคุณย้อนกลับไปในสมัยของ เมื่อโมเสสได้นำเอาอิสราเอลออกมาจากอียิปต์ มีคนอยู่สองประเภท ประเภทที่หนึ่งสรรเสริญปัญหาอีกประเภทหนึ่งสรรเสริญพระราชกิจของพระเจ้า คริสเตียนมากมายทุกวันนี้เมื่อปัญหาเกิดขึ้นสรรเสริญแต่ปัญหา รู้ไหมว่าการสรรเสริญปัญหาจะเป็นส่งผลร้ายอย่างยิ่งใหญ่กับคุณเราไปดูก่อนนะครับ ไปดูคนประเภทที่หนึ่งก่อน โมเสสได้ส่งผู้สอดแนมไป12คน10คนกลับมานำข่าวร้ายคำว่าร้ายคือคำว่าชั่ว ใช้กับคำว่าวิญญาณชั่วเลยคำร้ายๆจากปากคุณแหล่งที่มานั้นมาจาก วิญญาณชั่ว งั้นอย่าให้สิ่งร้ายออกมาจากปากคุณแต่มี2คนคือโยชูวาและคาเลบ เขากลับมาเขาไปเห็นสิ่งเดียวกันแต่เขาเลือกที่จะพูดแง่บวกเขาเลือกที่จะกล่าวสรรเสริญพระเจ้าท่ามกลางปัญหาแล้วดูซิว่าเกิดอะไรขึ้นกับคนสองกลุ่มนี้ ในกันดารวิถีบทที่14ข้อที่2นะครับ บรรดา คนอิสราเอลได้บ่นว่าโมเสสและอาโรน ชุมนุมชนทั้งหมดกล่าวแก่ท่านว่าให้เราตายเสียที่อียิปต์ พวกเขาพูดว่าไงนะครับ ให้เราตายเสียที่อียิปต์ พระคัมภีร์บอกว่าความตายความเป็นอยู่ที่อำนาจของลิ้นและบรรดาคนที่รักมันก็จะต้องกินผลของมันบรรดาคนที่รัก ที่จะพูดถึงความตายจะต้องกินผลแห่งความ ตาย หรือให้เราตายเสียที่ถิ่นทุรกันดารนี้ก็ดีกว่า เขาเลือกที่จะตายนะ ข้อที่11แล้วพระเจ้าตรัสกับโมเสสว่าไปดูนะครับเมื่อคนเหล่านี้พูดแบบนี้ พระเจ้าตรัสว่าอย่างไร ทุกวันนี้คริสเตียนเหมือนกันนะครับไปตรวจ สุขภาพ ตายแล้ว โรคที่ฉันเป็น หมอรักษาไม่ได้ ทั้งประเทศฉันเป็นคนที่7เองและ7 6คนก่อนหน้าตายหมดแล้ว ฉันก็ต้องตายแน่ๆนี่คือการกล่าวความเป็นหรือความตาย